เกมเอานิ้วลงกันนะ <laughs> วันนี้มาเอานิ้วลงฉบับคนขี้ลืมนะฮะ ใครเป็นคนขี้ลืมเนี่ยก็มาเล่นได้เลย จุดจุดจุด อุ๊ย มาเริ่มข้อแรกกันเลย ข้อแรก ใครลืมโทรศัพท์ ตัวเอง ใครเคยลืมโทรศัพท์ตัวเองไว้ที่ไหนสักที่ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ที่ใกล้เคียงกับเรามากก็ตามนะฮะ อ่ะ ข้อที่สอง อ่า ใคร ลืมว่าจะพูดอะไร แหมแหมใครเคยลืมหรือเปล่าว่าจะพูดอะไรอ่ะ อุ้ย ปิดีดอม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  นี่ ข้อที่สาม ใครเคยลืมว่าวันนี้เป็นวันที่ต้องไปโรงเรียน ส่วนตัวก็ไม่ได้ลืมนะ อ่ะ อันนี้ผ่านไปถึงข้อที่สี่แล้วใช่ไหมทุกคน ไปเริ่มข้อที่สี่กันกันเลย ว้าว ลุ้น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  เออแล้วเล่นอับบี้ไม่ค่อยเก่งนะ อย่าบูบี้เรานะครับทุกคน มันผู้หญิงเด้อ L O O L L O L มา L มากินมาตูด เฮ้ย อ่ะ เดินทางไปถึงข้อที่สี่แล้วใช่ไหม มาถึงข้อที่สี่ อันนี้ต่อจากเรื่องเมื่อกี้เลยนะ ใครเคย ลืมว่าวันนี้ต้องใส่ชุด อะไร โอ้ ข้อนี้ น่าจะมีคนติดบ่อยมาก และอีกแล้ว อ่ะ ข้อห้าข้อสุดท้ายนะคะทุกคน เร็วไปนิดนึงเลยอ่ะ ก็ข้อที่ห้าคิดแป๊บนึง ใครเคยลืมว่าวันนี้มีการบ้าน เฮ้ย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 แล้วก็ไม่ได้ทำ และ คาบแรกคือวิชาที่เราต้องส่งการบ้านด้วยไหมนะ อ่ะ ใครเคยแล้วเอาลงหมดทั้งห้านิ้วบ้าง อ่ะ แต่ว่าไอ้ข้อห้าเนี่ยถึงถึงไม่ใช่วิชาแรก แต่ว่า แต่ว่าลืมทำเนี่ยก็ต้องเอาลงด้วยนะทุกคน บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะ คอมเมนต์ด้วย บ๊ายบาย